และเชฟผู้ท้าชิงเชฟแฟรงค์ก็ได้รังสรรค์อาหารจากปูนิ่มออกมาทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกัน จานแรก Spider Say Hi คอนนิชิวะ ปูนิ่มทอดกรอบพันห่อด้วยข้าวญี่ปุ่น และไข่ปลาโทบิโกะจัดทำเป็นข้าวห่อสาหร่ายสไตล์ญี่ปุ่น แต่งแต้มความอร่อยด้วยซอสบีทรูทรสจี๊ดจ๊าดเสิร์ฟเคียงอิคุระและทูน่า bluefin ถือเป็นเมนูที่คงความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างเลอค่า จานที่สอง ปูจ๋าลอยคอในปากทับทิมท่านโชกุน เนื้อปูนิ่มคลุกเคล้าเครื่องเทศ อบจนสุกหอมราดรสความอร่อยด้วยซอสกาสปาโชเพิ่มความพิเศษด้วยไข่หอยเม่นและใบผักแว่น ถือเป็นเมนูสุดเย้ายวนที่ชวนรับประทาน จานที่สามปูแรปเจ้าจักรพรรดิแจแปน
อย่าไปทำมันเดี๋ยวมันอ้วก
ปูนิ่มคลุกเคล้าเม็ดอัลมอนด์ทอดจนเหลืองกรอบเพิ่มความกลมกล่อมด้วยเห็ดโคนญี่ปุ่นและซอสบอร์โดเลสูตรพิเศษ on top ด้วยโอโทโร่ชิ้นโต ถือเป็นเมนูปูนิ่มที่ผสมผสานความอร่อยได้อย่างลงตัว จานที่สี่โอล่าคานิเริงร่าฮาวายเอียน ปูนิ่มชิ้นโตทอดจนเหลืองนวลเสิร์ฟบนแผ่นแป้งทาโก้เนื้อปูนิ่มเสริมทับความอร่อยด้วยไข่ปลาคาเวียร์เติมความหอมชื่นใจด้วยมะพร้าวน้ำหอม เมื่อรับประทานร่วมกันจะได้ทั้งความอร่อยและความสดชื่นเหนือคำบรรยาย